ปอบ ยิงผีลากไส้ อย่าอย่าอย่านะอย่า เสียงหวีดร้องอ้อนวอน ดังลั่นมาจากดงชานทึบติดกับลำห้วยข้างหมู่บ้าน แสงวับวาวจากตะเกียงเจ้าพายุที่เอียงกระเล่เท่ใกล้ดับเต็มที สาดส่องให้เห็นชายคนหนึ่งยกมือปัดป้ายไปมา ต่อหน้าร่างเงาตะคุ่มที่กำลังก้าวเข้าหาช้าๆด้วยอาการหวาดกลัว แต่ดูจะไม่เป็นผล ร่างนั้นก้าวเท้าเข้าหาชนิดไม่มีชะงัก จากนั้นก็พุ่งหากัดคอชายคนนั้นจนเลือดพุ่ง ขอบแก้วของตะเกียงเปิดไปด้วยเลือดสดสีแดงที่กระเซ็นสาดออกมาจากแผลฉกรรจ์บริเวณลำคอ เนื้อหนังเส้นเอ็นตั้งแต่กระโดงคาง ลากยาวไปจนถึงไหปลาร้าแหวกวิ่งหายไป เส้นเลือดใหญ่ที่ขาดออกจากกัน พ่นโลหิตออกมาเป็นจังหวะตามการเต้นของหัวใจ คาแรงเร็วถี่ และเริ่มทอนแรงช้าลงเรื่อยๆเจ้าตัวล้มฟุบ ลากกระตุกสั่นเป็นจังหวะมือเท้าเก่งใกล้จะขาดใจตายมิตายแล เงาร่างนั้น เดินอ้อมมานั่งค่อมชายผู้น่าสงสารก่อนจะเงื้อแขนขึ้น ออกแรงส่งปลายนิ้วซึ่งมีเล็บแหลมยาวทะลวงเข้าไปในเนื้อหนัง กำกระชากเอากระดูกสันหลังออกมาทั้งแผง เป็นการปิดชีพดับลมให้สิ้นทรมานด้วยการสังหารโหด แสงไฟดับวูบลง พร้อมๆกับลมหายใจของเหยื่อที่หลุดลอย ต่อมาเป็นเสียงใครสักคนเคี้ยวเนื้อหนังเครื่องในดังจ๊อบแจ๊บด้วยการอร็ดอร่อยมุมมาม สาแก่ใจแล้วจนเดินท่อมท่อมหายไป ในความมืดของลัตติกาลณบ้านผู้ใหญ่พล นี่ก็รายที่สี่แล้วนะผู้ใหญ่ในรอบสองอาทิตย์นี้ ลุงแสง ชายชรานายฮ้อยขายควายประจำหมู่บ้าน โดยปกติแล้วแกจะไม่อยู่ที่นี่เพราะส่วนใหญ่จะต้องเอาควายไปขายตามหมู่บ้านใกล้เคียง แต่เมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมา เกิดเรื่องประหลาดขึ้น ผู้คนหมู่บ้านรอบนอกที่แกพบเจอต่างตกอยู่ในภาวะโศกเศร้าหวาดกลัว เนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่ทั้งเด็กแก่และวัยรุ่นเกิดล้มตายด้วยโรคประหลาด ตับไตเครื่องในหายเกลี้ยง หน้าท้องมีแผลขนาดใหญ่ เลือดสาดกระจาย ตายเกลื่อน ตายกันทุกคืน ไม่มีเว้นจนคนที่เหลือปรึกษาพากันย้ายหมู่บ้านหนี มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดในหมู่บ้านเดียว มันลามไปตามหมู่บ้านต่างๆ จนล่าสุดก็เข้ามาเยือนหมู่บ้านของแกแล้วในตอนนี้ และรายล่าสุดที่เพิ่งตายไปเมื่อคืน คือ นายแห้ว หนึ่งในลูกน้องของลุงแสง ซึ่งมีบ้านอยู่หลังเดียวโดดๆ อยู่ข้างดงช้าง ใกล้ลำห้วย มีคนพบศพมันในสภาพอเนจอนาถห่างจากบ้านของมันเองไม่ถึงครึ่งเส้น เรื่องนั้นข้ารู้อยู่ แต่จะให้ทำอย่างไรได้ล่ะวะ สุดจะป้องกันแล้ว ออกปากเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟังกัน บอกให้อยู่แต่ในเรือนตอนกลางคืน ก็ยังออกมาเดินท่อมๆ พอตายกลายเป็นศพ ญาติพี่น้องก็มาร้องเรียน แล้วจะให้ข้าทำอย่างไร ในเมื่อไอ้ผู้ที่ตายนั้น มันลั้น ลูกน้องเองก็เป็นเช่นนั้นไม่ใช่หรือ หืม ไอ้แสง แต่ฉันว่าผู้ใหญ่น่าจะหามาตรการป้องกันให้มันดีกว่านี้นะ เอ็งจะอะไรอีก ไอ้ชำ ผู้ใหญ่บ้านตะคอกถามตาชำ ข้าพูดอยู่หยกๆว่าคนที่ตายนั้นมันลั้น ข้าไม่เห็นว่าคนที่เชื่อฟังคำสั่งข้า หมกตัวอยู่แต่ในบ้านตอนกลางคืน มันจะมีใครตาย ไอ้ที่นอนทิ้งร่างอนาถจิตน่าสมเพชเป็นศพนั้น ก็มีแต่คนหัวรั้นทั้งนั้นไม่ใช่หรือ ตาฉ่ำหน้าหวดเหลือสองนิ้วทันที จากที่เมื่อคู่ยักคิ้วหลิวตา ตั้งใจจะโยนความผิดครั้งนี้ให้ผู้นำชุมชนรับออกไป เราล่ามาดีไหมพ่อผู้ใหญ่ จะปล่อยให้มันเป็นฝ่ายล่าอยู่ข้างเดียว มันดูจะหยามหมิ่นกันเกินไปหน่อยนะฉันว่า ลุงแสงเสนอความคิด ผู้ใหญ่พลและลูกบ้านคนอื่นๆหันควักไปมองทันทีด้วยอาการสงสัย เสียงจอกแจ๊กจอแจไต่ถามกันดังระงม ที่สุด ก็มีคนร้องถามเสียงดังกว่าคนอื่น ล่า ล่าอย่างไรล่ะลุง ล่าด้วยอะไร ใช้อะไรจัดการมัน ปืนอย่างไรล่ะไอ้เข้ม ลุงแสงตอบ ข้าไปขายควายต่างที่ต่างถิ่นมาตั้งแต่ยังหนุ่ม พบเจอเรื่องราวมากมาย รับฟังเรื่องเล่ามาก็ไม่ใช่น้อย ไอ้ที่แต่ตายกันเนี่ยเกิดจากน้ำมือของผีปอบแน่ๆข้ามั่นใจ ผีปอบ แล้วปืนของเราจะจัดการกับมันได้ยังไงเหรอลุง หนุ่มเข้มถามย้ำอีกครั้งท่าทีเคลือบแคลงขั้นสุด ได้สิวะ ต่อให้เป็นผีหาซาตานเทพประทานตนไหนก็ช่าง ถูกยิงด้วยลูกก้าวเข้าไปซ้ำๆกัน ยังไงมันก็ต้องตาย แผนการของลุงแสงคือ การให้ทุกคนในหมู่บ้านซ่อนตัวอยู่ห้ามออกมานอกเขตชายคาเมื่อตะวันตกดินแล้ว ที่เหลือก็เพียงตัวลุงแสงผู้ใหญ่พล นายเข้มและตาฉ่ำ ซึ่งจะคอยซุ่มดักยิงผีปอบ โดยจะมีการวางเหยื่อล่อเป็นควายแม่ลูกอ่อนของแกเอง จะทำการผูกล่ามมันเอาไว้ที่ข้างกระท่อมร้างของนายแห้วเหยื่อรายล่าสุดของมันนั่นเอง หลังจากเรียกประชุมลูกบ้านและเล่าเรื่องถึงแผนการทั้งหมดแล้ว ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปตามหน้าที่ โพเพเย็นนั้น บ้านเรือนกว่าห้าสิบหลัง ปิดเงียบเล่ากับทั้งหมู่บ้านล้างผู้คน สายลมเย็นเฉียบพัดผ่านไปตามท้องถนนในหมู่บ้าน หอบเอาฝุ่นละอองและเศษใบไม้ใบหญ้าไปด้วย บรรยากาศเช่นนี้หากเป็นคนนอกบังเอิญเข้ามาเจอ คงย้ายกันหนีหายไปก่อนที่ตะวันจะทันตกดินเป็นแน่แท้ เสียงควายท้องแก่ของลุงแสง ลองแว่วมาเป็นระยะ เนื่องจากกลิ่นคาวเลือดที่ฟุ้งกระจายของอ้ายแห้วที่เริ่มจะแห้งกรัง อีกทั้งมันยังตื่นที่จวนมืดอยู่แล้วแต่ลุงแสงยังไม่มาเอามันกลับเข้าคอกเสียที ปล่อยให้มันยืนเดียวดายอยู่ท่ามกลางความสลัวซึ่งมืดมิดลงทุกขณะ มันจะมาแน่เหรอลุงแสง เท่าที่ฉันได้ยินมา ปอบนี้มันก็คือคือกันกับคนเราไม่ใช่หรือ มีความคิดความอ่าน ฉันว่ามันไม่โง่พอถึงขนาดติดกับแผลตื้นๆแบบนี้ง่ายๆหรอกนะ ใช่ อย่างที่เองว่านั่นแหละไอ้เข้ม แต่อย่าลืมเสียล่ะ ว่าเมื่อมันคือคน สัญชาตญาณตามธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันไม่อาจฝืนได้ ต้องปลุกเร้าให้มันต้องออกมาแน่ๆ อะไรหรือลุง สัญชาตญาณที่ว่า ลุงแสงเปล่งเสียงหัวเราะในลำคอเบาๆ เล่นลอดออกมาพอให้ได้ยิน แกเหม่อมองไปยังความมืดรอบกายที่เย็นเฉียบแล้ว บอกด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ความหิวยังไงล่ะ เวลาล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆ ดวงจันทร์โผล่ขึ้นมาทางทิศตะวันออกและเลื่อนตัวผ่านหมู่ปุยเมฆและดวงดาวขึ้นสูงอยู่ตรงศีรษะ บ่งบอกว่ายามนี้ดึกสงัดพอควร สี่ชีวิตที่นอนซุ่มอยู่ข้างพงหญ้า รอเวลาผีร้ายออกมาเข้าทางปืน เริ่มกระสับกระส่ายเนื่องจากตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งตอนนี้ พวกเขาไม่รับรู้ถึงอาการคันจากยุงเลยสักครั้ง มันผิดปกติที่สุด ทั่วบริเวณรอบกายเงียบเชียบไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิต แม้แต่แมลงกลางคืนก็ยังไม่ส่งเสียงกรีดปีกให้ได้ยินเลยสักนิดเดียว แต่ตลอดเวลา ทั้งสี่กลับรู้สึกถึงสายตาของใครคนหนึ่งที่จ้องมองมายังพวกเขาเขม็ง แม้ไม่เห็นถึงตัวตน แต่ความเย็นเฉียบน่าหวาดหวั่นนั้น ทำให้ขนแผงคาตั้งชันได้ไม่ยากนัก เอาอย่างไรดีลุงแสง ที่มันดึกแล้วนะ กลับกันดีไหม เอ็งอย่างโง่ไปหน่อยเลยไอ้เข้ม ถ้าไม่อยากตายก็อยู่แบบนี้ไปจนถึงเช้านั่นละ ถ้ามันไม่มาก็คือไม่มา คืนเองทะเลอะทะล่าแยกออกไปจากกลุ่มกลับบ้านตอนนี้ ได้กลายเป็นเหยื่อของมันแน่ ข้ารู้สึกได้ มันอยู่แถวนี้แหละ รอแค่เวลาแสดงตัวเท่านั้น ขาดคำไม่ทันเอาลิ้นเข้าปาก เสียงแสกสางดังแว่วมาจากดงว่าง ควายท้องแก่มีท่าทีแปลกไปทันที มันทั้งร้องทั้งดิ้น พยายามกระชากเชือกล่ามให้ขาดเพื่อเอาตัวรอด เล่ากับว่าเจ้าของเสียงเดินนั้นคือ ผู้ที่กำลัง จะหยิบยื่นความตายให้มันและลูกในท้อง นั่น เสียงนั่นมันมาแล้ว คนที่เหลือเล็งปืนไปยังความมืดด้านหลังกระท่อมร้างของไอ้แห้วตามคำสั่งของลุงแสง ใจจดใจจ่อรอเวลาว่าเมื่อใด เงาของใครสักคนจะเข้ามาอยู่ในระยะวิถีของกระสุน ครู่เดียว เงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งก็เดินแข็งทื่อเข้ามา ยืนอยู่ห่างจากควายท้องแก่ไม่ถึง สี่ห้า เมตร นายเข้มที่ออกอาการตื่นตระหนกเมื่อเห็นเงาวูบวาบก็เหนี่ยวไกใส่โดยไม่รอสัญญาณ เปรี้ยง เสียงปืนแผ่สนั่นพบกับแสงว่าประดุจสายฟ้าแลบ ลูกแสงตาฉ่ำและผู้ใหญ่พลสะดุ้งโหยงไม่ทันตั้งตัว ไม่คิดว่านายเข้มจะทำอะไรโดยพลการเช่นนี้ สิ่งเดียวที่วายเข้ามาในสมองของผู้ใหญ่พล คือ ตารางที่จะขังทั้งสี่ชีวิตในข้อหาฆ่าคนตายถ้าหากเป้าหมายของนายเข้มนั้นไม่ใช่ปอบ ผู้ใหญ่พลกดเปิดไฟฉายฉายแสงไปยังตรงนั้นทันที แทนที่จะเห็นร่างของใครสักคนนอนจมกองเลือด แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น และแข็งทื่อยืนถมึงถึงตัวซีดช่องท้องทะลุเป็นรูโหว่มองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านหลังได้อย่างชัดเจน กองไส้เศษเครื่องในห้อยย้อยอยู่ตามหน้าท้อง ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือ นายแห้วลูกน้องผู้วายชนของลุงแสงนั่นเอง เห็นผีจะจะเช่นนี้ สี่ชีวิตได้แต่นอนตะลึงนิ่งงันทำอะไรไม่ถูก ความกลัวแล่นปาดจากปลายเท้าเข้าสู่หัวใจ ส่งผลให้ขนหัวตั้งกันทั่วหน้า และก็ต้องสะดุ้งวาบขึ้นพร้อมกัน เมื่อเห็นผีนายแห้วยกมือข้างหนึ่งขึ้นช้าๆ ชี้มาทางพวกเขา แต่แล้วก็เลยขึ้นไปด้านบน เล่ากับกำลังจะบอกว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ เห็นเช่นนั้นก็พากันเงยหน้า แสงไฟฉายขึ้นไปจับยังคาคบยางใหญ่เหนือหัว แล้วแต่ละคนก็แทบจะลืมหายใจกับสิ่งที่เห็น หญิงชรานางหนึ่ง นั่งเกาะคอนตั้งไก่รอนอนจ้องตาแดงว่ามายังพวกเขา เขี้ยวยาวแหลมคมคับปากผิวหนังขาวซีดเล็บยาวโงงน่ากลัว มันส่งเสียงขู่เย็นเฉียบ ที่ใครต่อใครได้ยินต้องขวัญหาย ยิง ลุงแสงร้องลั่นพร้อมทั้งสับไกใส่ร่างนั้นทันที หลังม่านควันปืน หญิงชราหน้าตาน่ากลัว ตัวสะบัดนับครั้งไม่ถ้วนตามแรงปะทะของกลุ่มกระสุน ไอร้อนเสียงแผ่สนั่นแสงแดงวาบ กลิ่นดินปืนเผาไหม้จากกระสุนกระบอกอื่นข้างกาย ทำให้แต่ละคนยิ่งเหิมเกริม ผู้ใหญ่พลสับนิ้วยิงหักลำกล้องดีดปอกกระสุนและยิงอีก ทำเช่นนั้นวนไปเรื่อยๆด้วยความรวดเร็วและชำนาญ นับตั้งแต่ช่วยทหารยิงต่อต้านกับกลุ่มคอมมิวนิสต์ นี่เป็นอีกครั้งที่แกยิงปืนถี่ที่สุด อากาศหายใจแทบจะไม่มีเพราะกลิ่นดินปืนถูกเผาไหม้พวยพุ่งค้าคลุ้มฝุ่นกระจัดกระจายจนหายใจแทบไม่ออก หยุดยิง ลุงแสงร้องสั่งอีกครั้ง เสียงปืนสงบลงทันที เหลือเพียงเสียงหอบหายใจทีและควันจางๆ ผู้ใหญ่พลเร่งสาดไฟฉายมองหาเป้าหมายว่าดาวดิ้นอยู่แถวนั้นหรือไม่ ยังหายใจหายคอไม่ทั่วท้อง เสียงกิ่งยางนาที่หักล่วงลงมาเพราะฤทธิ์กระสุนเล่นเอาทั้งสี่คนสะดุ้งสุดตัว ภายใต้กิ่งใหญ่ใบหนานั้น ร่างของใครคนหนึ่งนอนสงบแน่นิ่งอยู่ สาดไฟฉายส่องดูก็พบว่าเป็นเพียงหญิงชราที่ทั่วทั้งตัว มีแต่แผลจากรอยกระสุนเต็มไปหมด เพียงแต่ตามบาดแผลพวกนั้นหาได้มีเลือดไหลซึมออกมาสักหยดไม่ มีเพียง กลิ่นเน่าคาวคลุ้มฝุ่นตลบจนต้องปิดจมูกซึ่งไม่น่าใช่กลิ่นของคนที่เพิ่งตายไปไม่ถึงห้านาที กลิ่นแบบนี้ต้องตายมาไม่ต่ำกว่าเดือนสองเดือนแล้วนั่นละ รุ่งเช้า ทั้งสี่จัดสุมไฟเผาร่างกับผีปอบนั้นจนเรียบร้อย ไม่มีใครทราบว่ามันเป็นใครมาจากไหน สิ่งเดียวที่วางใจได้คือ ผีปอบร้ายถูกกำจัด และคงไม่เกิดเรื่องร้ายใดๆขึ้น อย่างน้อยก็ในช่วงเวลานี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ